สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
โน้ตครับ
อยู่กับพวกเราสี่คนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับผมนี่ก็จะเป็น Reaction ฝั่ง T-Pop อ่ากับบอยแบนด์อ่าเขาเรียกว่าเป็นบอยแบนด์ยูนิเซ็กซ์
ครับ ครับผม
อ่ากับอีกหนึ่งวงเอาจริงๆจริงๆแล้วเราเคยทำ Reaction ไปแล้วน้องๆก็อยู่ตอนนั้นใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
กับเพลงนั้นเพลงเก่าชื่อว่าคิด
คิด
คิด
ผิด
ผิด
ผิดอืม
อันนั้นคือชอบมากจริงๆเออ
อันนั้นเหมือนเป็นเพลงน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้เรามาได้
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกคือทั้งสี่คนอ่ะพวกเรามีความคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเพราะว่าน้องๆก็เคยแบบเต้น
ฟังกัน ครับ
cover กันมาก่อนแล้วเราแบบสาย
อืม
cover ไงก็เคยเห็นหน้าน้องๆ
ใช่
ครับ
อยู่แล้ว แล้วก็ตอนนั้นคือแบบว่าอยากจะแบบว่าช่วยกันช่วยผลักดันน้องๆ
ครับ
อ่ะฮะ
เพราะเป็นบอยแบนด์น้องใหม่เนาะแล้วก็ล่าสุดคือน้องๆไปขึ้น stage ของรายการ
T-pop Stage อืม
T-pop Stage
ก็ต้องบอกว่าปังมาก
ใช่ดีมาก
ฉันชอบมากฉากที่เป็นเก้าอี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
คือแบบดีมาก
อืม
แล้วคือเหมือนกระแสตอบรับน้องๆคือตอนนี้คือเริ่มดีขึ้นแบบ
ใช่ใช่เรื่อย
มากๆๆๆแล้วดีขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่าจนล่าสุดก็คือปล่อย MV มาแล้ว
อ่า
เป็นเพลงใหม่กับเพลงที่มีชื่อว่า Why You Come Back
Why You Come Back ครับ
เออเอ้ยน่าสนใจ
ครับผม
อ่ะก็ไม่ต้องเอาอะไรมากละกัน เพราะว่าเราเคยทำ reaction ไปแล้ว ก็พูดข้อมูลเบื้องต้นไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่าว่า
ครับผม
MV เพลง Why You Come Back จากหนุ่มๆทั้ง สี่ คนวง 4MIX จะเป็นยังไงนะครับผมโอ้ข้าวสาร Entertainment
ข่าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์
โอ้โอ้
โอ้
ๆโอ้ยเลิศ โอ้ยชุดโอ้ยชุดเลิศ
โอ้ย โหชุดสวยมากเลยอ่ะทุกคน
สวยมาก
โอ้ย
เลยอ่ะ เออ
อุ๊ยเอ้ย
เอ้ย
นินจาคือ
โอ้ยชุดนินจาเลิศอ่ะ
bye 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 bye
อ๋อ
ในฟกซอง
ในพกซองพกซอง
คิวเท่จัง
ใช่เขาเขียนเนาะ
จอช
เป็นน้องจอช เท่มากเลยอ่ะ มาจ้
โอ้ยสวยจัง
โอ
า นิน้จาจ้า
เป็นดราม่า เป็นแบบดราม่า
อะดราม่าดราม่า
สวยจัง
โอ้ สวยเนาะ
สวยมาก
ว้าว
เออ
ชุดสวยอ่ะ
เนาะสวยๆเนาะ
ใช่ชุดสวย
เออ
ชุดจะเป็นธีมเดียวกันหมดเลยอะ
บายบาย
มีท่าพวกนี้เยอะนะท่าเนี่ยอ๋อแมกก้าแมกก้า
อ๋อ อ๋อ
feel เขาเหมือนโจ๊กเกอร์มากเลยอ่ะ
เออ
ใช่
อืม
ว้าว
เออ เอ
โอ้โห
โอ้โห
อสกอร์เปียนเนอะ
ชาติที่หนูไม่มีวันทำได้
สโกเปียนส้นสูงเด้อเมื่อกี้
สอนหลายรอบแล้วนะสอนหลายรอบแล้วนะ
เออ
เออ เป็นส้นสูงเลยนะ
ใช่
อืมอุ้ย
อุ้ย
เจ็บเราไม่จำอย่างเงี้ยวะ
ชุดนินจาแต่ละชุดคือแบบ
ชอบอ่ะ
ชอบอ่ะ
ชุดสวย
ใช่
โอ้
แม่
กลับมาทำไหม
อ๋อเธอจะการรัก
อ่า
bye bye
เออ
เอาเซ่เออ
สุดยอดลูก
วู้ชอบ
โอ้
โห
สวยมากเลยอ่ะ
ว้าว
โหสวยสวยซีนนี้สวยมาก
พูดได้ไหมว่าควีนอะ
อื
สวยมาก
คือแบบ
ม
เออ
ลุคแบบ สุดยอด
โอ้ซีนนี้ดีจัง
โอ้
อืม
การแต่งหน้าก็สวยอะ
เนาะ
อืมชอบการแต่งหน้าแต่ละคนมากเลย
เมคอัพอะ
makeup แบบ
อ่า เป็น dance break
อ่า
โอ้
เออท่ายักษ์คอเยอะเนาะ
โอ้ย
ว้าวเออเท่านี้สนุก
เออเปลี่ยนเปลี่ยนบีท
เป็น beat เออกลับมาทำไมอืมแต่หนูว่ากลับมาดีแล้วลูก
เออ
<laughs> กลับมารอบนี้คือแบบสุดยอดจริง
อืมสวยมี
นี่
เลิศ
เครดิต
End credit นะครับ
มีใครทำอะไรบ้างด้านไหนบ้าง
เออ
Choreographer คิตตี้เค
อ่า
เคสแกงนะครับข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์อือหือ
เออ ฉันชอบที่สุดละ
สุดยอดสุดยอดยอม
น้องนินจาทำได้แบบว่า
เออ
คือมันแบบมี dynamic ที่แบบมันเบาปึ๊บปึ๊บ
อืม
เออเออ
ปึ๊บมันไม่ได้แบบว่าป้าบป้าบป้าบ
อ่ะฮะ
มันให้แบบว่ากลับมาทำไมอะไรเงี้ยมันกลับมาทำไม
เออ ใช่
เออตาม
คือแบบ
ใช่
จังหวะตามจังหวะ
เออมันแบบ
อืม
สุดยอดจริง
ครับ
costume
อืม
สวยมาก
สวย
สวย
เมคอัพ
เมคอัพอย่างเงี้ย
makeup เอยอะไรเอยการการแต่งแบบดีอ่ะ
อืม
คือเกือบทุกชุดทุกชุดเลยนะ
อืม
คือแบบดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็เพลงดี
ใช่ดนตรีดีอ่า
อ่าดนตรีดีมาก ค่อยๆเริ่มมาเรื่อยๆ ตอนสุดท้ายเป็นหลังจาก dance break ก็เริ่มเริ่มปรับ
อ่า
beat ขึ้นแล้ว
ใช่ให้แบบว่าสนุกขึ้นอะไรอย่างงี้อืม
เออสนุกขึ้นส่ง ทำดีมากเลยเนาะแล้วก็เนื้อเพลงก็ดีนะใช้มีการเล่นคำกลับมาทำไหม
อ่าก็แบบ ใช่ทำไหม
เธอต้องการรัก
เออ
เออเธอต้องการและเธอจะ
เออ
เออ
เอาไงอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นคำได้ดี
อ่ะฮะ
ใช่
ทำให้ดูเมโลดี้มันดูแบบว่าเออเป็นอินเตอร์เนาะ
เออมันดูอินเตอร์
อืมอืม
อะไรอย่างงี้
ขึ้นดู
ใช่
เออ
อินเตอร์ขึ้นเนาะแล้วก็แบบทุกคนคือแบบร้องดีแรปดี
ใช่
ชอบมากจริงๆอ่ะ
ความหมายเนื้อเพลงก็อืมกลับมาทำไมอ่ะเออไปแล้วกลับมาทำไมเออ
เอ อ ฉันลืมเธอไปหมดแล้วหรือเปล่า
เออ
<laughs> กลับไปแล้วอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ในในส่วนที่ชอบอย่างนึงคือเรื่องของการถ่ายถ่าย MV ด้วย
อืม
อืม
รู้สึกก็มันมีมุมกล้องหลายมุมกล้องแล้วก็ลูกเล่นของของการถ่ายเยอะ
อืม อ่า
ใช่ใช่
ขึ้น
อืม
แบบดีดียิ่งทำภาพเป็นแนวแบบภาพยนตร์อ่ะ
ใช่
อืม
เนาะสวยเนาะ
ยิ่งดีสวยแบบ
อืม
เสิร์ฟให้มันดูแบบว่าสู
เออ
แบบว่ารูฮารุฮาราขึ้นอ่ะ
ดีคือเออ
เออมันชอบอ่ะเอาจริงตั้งแต่แบบตอนนี้มีความรู้สึกเลยคือรู้สึกว่าภูมิใจ
เออภูมิใจ
คือมันภูมิใจนะภูมิใจที่แบบว่าจากเพลงแรกที่เราแบบตัดสินใจคุยด้วยกันว่าอยาก
อืม ใช่
อืม
ทำให้น้องว่าเพราะเห็นถึง
ใช่แต่ว่าตอนนั้นอ่ะยังเป็นเพลงเหมือนแบบแค่แบบเซิร์ฟเซิร์ฟใช่ไหมเหมือน
บางอย่างที่แบบว่านี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
pre-release อะ
พรีลีเออ
อาพิริส
อารมณ์คล้ายๆแบบนั้น
พรี
เออประมาณนั้นซึ่ง
เออ อันนี้คือเพลงจริงๆแล้วอะไรเงี้ย
ใช่จริงๆแล้วซึ่งนั้นเราจะเห็นแล้วเรารู้สึกว่าแบบอยากทำให้น้องเพราะคือน้องเก่งอ่ะ
อืม
แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากและคิดว่าผู้ฟังแล้วก็คนดูหลายคนถ้าได้เห็นแล้วน่าจะชื่นชอบ
อืม ครับ
ชอบ
ครับผม
แล้วพอมาถึงวันนี้ก็รู้สึกแบบณตอนนี้ที่ทำนะ
อืม
คือยอดวิวแบบเป็นแสนสองแสนวิวแล้วอะซึ่งแบบไม่มันไม่มันไม่ไม่ง่ายเลยสำหรับวง TPOP ที่จะแบบ
ใช่ ไม่ง่ายเลยอืม
ยอดวิวแบบปังขนาดนี้แล้วกระแสตอบรับจะดีมาก
ครับ
อืม
ขนาดนี้จริงๆก็ภูมิใจ
ครับ
นะครับผมแต่ทีนี้เรามันเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากดูด้วยความที่เราเป็นเด็กเต้นไง
ครับ
อ่ะฮะ
อยากเห็นก็คือเรื่องของท่าเต้น
ถ้าเต้น
ถ้าเต้นอืม
เออ ก็น้องๆเขาปล่อยมาแล้วกับเป็น Dance Performance Video
Dance Performance อ่าครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าท่าเต้นของเพลงนี้ที่เราอาจจะไม่เห็นทั้งหมด
อ่า
อ่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม
ครับ โหเริ่มซีนนี้เหรอเอาเมื่อกี้ดูว่าหน้าปก
เออเหมือนหน้าปกเนาะ
อืมอืมอืม
ตื้อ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 
ชอบนินจาตรงที่แบบเต้นลายตัวเองนะแต่พอมาเต้นกับเพื่อนแล้วแบบว่าไม่แปลกอ่ะเข้าเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วใส่ส้นสูง
จริงทั้งสูงเต้น
เต้นเต้นเต้นพื้นอย่างเงี้ยเต้นยากนะส้นสูงอ่ะ
เออเต้นยากด้วยใช่ไหมเพราะเคยเต้นแล้วนี่
ใช่
ชอบเสียงโฟกซองจัง
อืม
โอ้น้องจอร์ดผมสีนี้เท่มาก
หล่อหล่อมาก
หล่อมากหล่อมาก
หล่อมาก
เออโอ้โหชอบ
ห้ามห้าม
เออ
ห้ามให้ตัวเองไม่มองน้องไม่ได้จริงๆนะ
เออ ทำไม
เออ
แบบพอเต้นแล้วแบบเนียนกันได้อะเออแบบว่าดูไปด้วยกันได้เออ
เออเนียนเลยอ่ะ ใช่ อ๋ออีกชุดหนึ่ง
ตื้อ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 
ชอบชุดนี้นะพี่ชอบชุดนี้มากเลย
เออเออเออเท่เท่
เนาะ
บาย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 
ตึ๊ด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 
น้องแมกก้าก็เต้นเหมือนกันส้นสูงเหมือนกันปะ
ชอบท่อนนี้ชอบท่อนนี้เออ
ใช่ฮะ
ชอบท่อนแมกกาท่อนนี้
แล้ว feel ดีทุกคนเลย
ใช
วงเนี้ย
่
โอ้
นี่ชอบท่อนนี้เท่
นี่สกอร์เปียน ไปฝึกทำเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่ง
<laughs>
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
โห
แล้วมันทำยากนะ
ใช่
เออ
ส่งตัวยากนะเนี่ย
เออทำตัวยาก ฉันจะได้เห็นใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้แน่นอนเชื่อ
ชอบ feel นินจาจังเลย
เนาะ
ใช่เลิศมาก
มาทำนะ
ตื้อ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 
มานะ
ติดหูเนาะ
ตื้อตื้อเออ
ติดหูมากครับ นะ
อ๋อท่าทัดหู
อ่า
bye bye
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า
เออ เออ เออ
มันโฟลว์เดียวชอบ
มันโฟมันไหลแบบไหลเลยอะ
บาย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 
โอ้ย
โหสวยมาก
โอ้
อุ้ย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  โอ้
Way get on my way ตึงตึง
อ่ามา dance break
อืม
step ขาเยอะมากเลยอะ
ใช่
ใช่ฮะ
โหแล้วนินจาเก่งมากใส่ส้นสูงเต้นตลอดเลยอ่ะ
เออ
เปลี่ยนแพทบ่อยอ่ะ
ใช่ เก็บลายมาดีมากเลยนะ
อืม
อืม
เออ
เออ
แซ่บ อือหือได้เห็นไปแล้วถ้าเต็ม
โอ้ย
สุดยอด
เต็ม
ดี
อืม
ดีมาก
บอกแล้วเรื่องเต้นไม่ห่วง
ไม่เออน้อง
ไม่ห่วงเลย
โฟร์มิกอะไม่ห่วงเพราะทุกคนมีพื้นฐานการเต้นที่ดีอยู่แล้ว
<laughs> เออ ครับ
ใช่
แล้วพอเป็นบอยแบนด์อะเรื่องของการเก็บลายเอยหรือการฝึกซ้อมมันจะ
อืม ก็
ใช่
มี
สำคัญ
สำคัญไงแล้วแบบผลงานก็ดี
อืม
อืม
ครับ
มากๆแล้วก็ชอบท่าเต้นของเพลงนี้อย่างหนึ่งตรงที่ว่าด้วยจำนวนสมาชิกมีแค่สี่คนแต่ท่าเต้นอะเขาพยายามเอื้อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในทุกๆ
ครับ ถูก
อ่าเด่นเท่าๆกัน
part
เวลาเปลี่ยนแพทอะค่อนข้างสวยเลย
เท่ากัน
ใช่
สวยเดินแล้วเดินลำบากเลยนะ
อืม แบบเวลาจะเดินแบบว่าเปลี่ยนจากคนนี้ร้องไปคนนี้ร้องแบบเวลาเดินแพทอะ
เออมันมีการหมุนมีการแบบว่าสลับ pattern กันเงี้ยแบ
เออ อะไรอย่างเงี้ย อืม
ใช่
บดีอ่ะแล้วแบบท่าเต้นก็แบบดีอ่ะคือไม่รู้จะพูดยังไงจริงคือชอบอ่ะ
อืม
ปกติอ่ะคือถ้าเป็นแบบสี่คนแล้วเพลงร้องใช่ไหม
อืม
ก็จะเน้นแบบเดินเปลี่ยน pat ร้อง
ใช่ใช่
อ่าอ่า
ปกตินะแต่ในเวลาเปลี่ยน
ใช่ใช่
pat มันยังมีท่าเต้นในการแบบเปลี่ยนไป
อืม ใช่ใช่
เออในการขยับ
มันไม่ได้แค่แบบเดินอย่างเดียวแต่ว่ามันมีท่าเต้นเข้ามาอีกอะไรเงี้ย
แต่นินจานี่ท่ายากเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
จริง
ท่านั้นท่าที่แบบว่า
<laughs> ต้องลุกนั่งลุกนั่งใช่ไหม
ลุกนั่งอ่ะ
เออ
คือต้องใช้การส่งตัวนะ
ที่ต้องแหกขาลงไปอ่ะ
เออ
ใช่แล้วแบบ ส้นสูง
แล้วทำประมาณสี่สามสี่ครั้ง
เออเกิน
สี่ครั้งเกินสี่
เกินเพราะว่า
ใช่
สี่
เกิน
ห้าประมาณ
ถ้าเป็นจริงๆ
สี่ห้า
ห้าครั้ง
นี่ธรรมดานี่ล้มแล้วนะ
ครั้ง
ล้มแล้ว
บนส้นสูงด้วย
ใช่แล้วนั่นคือแบบเราแบบ
เก่งเก่งมาก
เก่งมากเลยอะจริงแล้วอีกสามคนก็คือเต้นดี
อืม ดี
แล้ว
อืม
มันแบบไปด้วยกันได้อะไรเงี้ย
ไปด้วยกันได้แล้วแบบ feeling อะ feeling คือเรื่องของ character keep กันเออ
อารมณ์
ใช่ใช่
เออ
อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบอะไม่มีแบบใครหายอะไม่ใช่ท่อนตัวเองไปอยู่ข้างหลังก็ยัง
อืม
keep ของตัวเองไว้
อ่า
ใช่
ซึ่งเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีมากๆสิ่งที่เราแบบว่าเราเฝ้าดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยว่าจะมีวงไหนที่เป็นแบบได้ประมาณนี้ไหมซึ่งวงเนี้ยก็คือตอบโจทย์มากในเรื่องของตรงนี้แล้วแบบเออดีอะ
อืม ถูก ครับ โหถ้าตอนนี้ไม่มีสถานการณ์เนาะ
เออ
เออ
ขึ้น T-Pop อีกรอบนี่หู
ใช่
ปัง
ได้ออกงานรัวๆแล้วเนี่ย
ปังแน่นอน
เออ
จริง
อืม
แต่เสียดายนิดนึงเมื่อกี้คุยโอตอนโอพูดพูดตอนจบกันนี้คือว่าตอนที่
อ๋อ
ๆอืม
บอกว่าถ้าช่วงถ้าไม่เราว่าเรื่องโควิดด้วยมั้งมันน่าจะเกี่ยวส่วนหนึ่ง
ตอนสุดท้ายถ้าช่วง อ่าใช่ถ้าช่วงถ้าช่วงสุดท้ายเนาะถ้าสมมติมี backup เนาะเต้นเต็มเต็มเนาะ
เอาจัดเต็มเต็มเนาะอืม
โห
อืมอยากไปเต้นให้จังเลย <laughs> คือแบบอยากอยากแบบช่วยน้องอ่ะคือแบบว่าคืออย่างที่โอบอกคือถ้าแบบ
<laughs>
backup ช่วยเสริมตอนท้ายหลัง dance break อ่ะ
ใช่ใช่
เออ
มันจะยิ่งมันขึ้น
ท่อนสุดท้ายที่เป็นดนตรีใช่
อืม
อ่
ใช่ใช่
ไหมเอออะไรอย่างเงี้ย
าแล้วมันจะยิ่งแบบ
มันยิ่งใหญ่
สนุกอ่ะเออ
เอ้า
อืม
มันจะยิ่งสนุก
ใครใครจะไปรู้อาจจะได้เห็นในเพลงถัดไป
อ่
อ่
ก็ได้เพราะ
าจะได้เห็น
า
ฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันสนับสนุนเออ
ก็ได้ ใช่ช่วยสนับสนุนน้องๆวง 4MIX ด้วยนะนะครับผมเพราะเรามุ่งมั่นเราคิดว่าไม่ได้มุ่งมั่นสิเราเห็นในความมุ่งมั่น
ครับ เรามุ่งมั่น
<laughs> เราเห็นในความมุ่งมั่นอ่าแล้วก็
อ่า
ของน้องอืม
ศักยภาพของน้องๆทุกคนว่าแบบ
ใช่
ครับ
แบบแบบเนี่ยคือแบบ
เขาตั้งใจเนาะ
เออ เขาตั้งใจมากจริงๆแล้วแบบผลงานมันก็
อืม ออกมาดีใช่
ตอบแทนออกมาดีให้ทุกคนได้เห็นว่าเออนี่แหละพวกเขาคือ 4MIX จริงๆ
ครับผม
ก็อยากให้ทุกคนช่วยช่วยกันสนับสนุนน้องๆ
ใช่
อีกหนึ่งวงบอยแบนด์ที่มีคุณภาพ
ครับ
จากค่ายอ่าข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับโอเคนี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับอ่า
ครับผม
reaction ทั้งตัว MV แล้วก็ Dance Performance Video
ครับผม
กับเพลง Why You Come Back จากอ่าทั้งสี่หนุ่มวง โฟร์ มิกซ์นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ
โฟมิกซ์
enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสี่คนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็กลับพบกันใหม่อีกทีนึงกับ reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ